โอ้ว่ะด่านนี้ค่อนข้างแคบเลยนะ เชียร์เจอคนละ คือด่านนี้มันแคบฮะเกิดมาเจอคนถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะ หลอกไฟก่อนชวบ นี่ โอ้โหเพลงไล่ก็ดังไป ชิบหายแล้วที่ผมไม่มีกั้นหน้าต่างใช่ไหมเนี่ย ลืมกั้นหน้าต่างมาวะ โดนวนยับยับ โอเคไปได้อื่นดีกว่านี่โดนวนยับแน่ โอเคเขาอยู่ตรงรถแตกเนาะ <laughs> ลืมไปว่าได้เอากั้นหน้าต่างมาให้ตายเหอะ ปั่นมันเพลินเลยวะเฮ้ย เม็ก มีข้อเด็ดแอบยังไงต้องลดเนาะ เชียร์ไปนู่นละ โอเคถ้าเราเจอคนหลายๆคนก็ไล่คนอื่นเลยเนาะ เอาดีว่ะแมทเอาทีข้างหน้า โอ้ว่ะ วนยับยับเว้ย มาเขาเจอเทมไฟผมละ ดูเลยฮะ ที่เหลือก็วิ่งหาเนาะ โอเคเจอละ โอ้โหกดตีไม่ทัน โอ้ไม่ได้คนอื่นก็ได้วะ <laughs> ให้เขาเสียไม้ไปก่อน น่าจะอยู่เครื่องนี้แหละ ใช่จริงด้วยฮะจะปีนวะทันปะ สวย วิ่งต่อเลยฮะ เอาชิบหายละวิ่งกลับ กดคิวไปแล้วกดคิวไปแล้ว โอ้โหหมดพอดีเฮ้ยตายไปกดตีวะ เช น่าจะได้อยู่ฮะ สวย กลับไปอุ้มเม็กเนาะแต่เม็กอยู่ไหนนะหลังนี้ใช่ไหม เจอละโอ้โหแม่งเนียนกับกองขยะเลยใช่ไหมน่าจะมีคนไปดึงคอเด็ดเนาะ จริงด้วย ทันปะ เอาวะทันปะ เออทันเหรอ ตัวเริ่มแตกแล้ว โอเคเขายังวนอยู่แมสนี้อยู่เนาะ เยเช่นี่ขนาดแบบ ไม่รู้นะว่าอยู่แมสไหนเนี่ย อีกดตีไว้ก่อนเลย โอเคต้องเขาเสียไม้เนาะ โอเคผมไปอุ้มคอเด็ดดีกว่า ก็ปล่อยเลยฮะ สวย เออแจกเลือดไปก่อน โดนตันหน้ารัวๆเลยเว้ย ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรถ่วงเครื่องเนี่ยโดนถอดโทเทมรัวๆเดินตีชิวๆไปก่อนนะ โอ้ว้าวนว่ะลงไม้ซ้ายขวา เออ หมดแมปแล้วมั้งเนี่ยไม้เนี่ย เอาว่ะ วิ่งลายนั้นไม่มีไม้นะเพื่อน สวยฮะ โอ้โหมันเลือดเยอะชิบหาย ดูดดูทั้งหมดดูทั้งหมดเออ คือตอนนี้ต้องเน้นเกมเดี่ยวแล้วคือเราไม่มีอะไรถ่วงเครื่องแล้ว โอ้อยู่เครื่องนั้นหมด เฮ้ยอะไรเนี่ย ที่ผมคลิกขวานะเมื่อกี้ What the fuck เกมเกมอะไรเนี่ย คลิกขวาแม่งฟาดตีเฉย อ้าวสวัสดีผิดทางเหรอ ว่ามันบั๊กแน่เลยวะ คนนี้ใครเนี่ยโอเคผมเจอแล้วฮะยูอี เลี้ยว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  เออคนที่ปั่นใกล้เป็นการส่วนตัว อุ้มเลยฮะ เขาต้องวิ่งไปช่วยเฟิงหวินเนาะ เห็นปะ น่าจะได้เลือดฟรีทีหนึ่ง ถ้าเขา โอ้โหโดดไม้ ว้าช่วยกันไวอยู่นะ ตรงนี้ไม่มีไม้ละโอ้ยมีอยู่ไม่ได้กระทืบ โอ้ให้ตาย เฟิงหมินไปไหนละ เอาวะวิ่งกลับไปช่วยวะเฮ้ย เครื่องยังไม่กระทืบแล้วกันเนาะ ไปอยู่ไหนได้นะ โดดแม่งเลย ลงไม้ดิมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็ดเลือดนานยัง สวัสดีข้อเด็ด จริงๆผมน่าจะต้องแขวนเฟิงหมินนะเนี่ย ลงไม้ซ้ายขวาเออบาเล็กเสียไม้โคตรสวย โอเคฮะกดดันเขาไปก่อนเนาะเราไปแขวนเฟิงหมินดีกว่าเขาไม่มีแทงหลังละเพื่อนไปช่วยปะเนี่ย ผมว่าเป็นเพื่อนผมไม่มีทะเลาะกันนะคือลมไม้พับหน้าใจกันอย่างเงี้ย เลือดกองนี้น่าจะแปลงร่างได้อยู่นะ ได้ดิได้ปะ สวย เขาอยู่แมทอ่าอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเล็กเนาะ กด Q มา กด E มา เออ ดีนะเซนดีอยู่ อุ้มเลยฮะ ผมขี้เกียจไล่ต่อละ คือมันต้องเกมเร็วอะตอนเนี้ย คือผมไม่มีอะไรถ่วงเกมแล้ว ดูดดูได้หมด โอ้ว่ะ regroup มันอยู่ฝั่งนู้นว่ะ คือถ้าผมไปตรงนั้นผมได้เลือดเยอะเลยนะ ถ้าเขา regroup อยู่ตรงนั้นนะ ใช่ค่อยดูดไปฮะ เกมค่อนข้างไหลมาทางเราเยอะนะ คือเราคุมเกมได้ค่อนข้างดีเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวไม่อยู่แล้ววะ ไม่อยู่แล้ววะ เดี๋ยวแปลงร่างต่อเลยฮะ เอาดิ เอาจริงดิ เอาวะ มา เขาจะวิ่งทางไหนเนี่ย เจ็บฟงมีแล้ว เออ เมื่อกี้เขาถือกุญแจป่าวะ คือไม่รู้อะโอเค คนนี้ตายแล้วฮะ น่าจะกุญแจจริงๆอะ ไม่ใช่ว่ะ เฟสสอง ผมจำอะไรผิดวะเนี่ย เดี๋ยว มีทำไมมีกองเลือดแถวนี้เยอะวะเนี่ย เอ้าสวัสดี โอ้ลุงงี้น่าแปลงร่าง โอเค ไม่เป็นไรอะไรวันนี้ก่อนก็ได้ โอเค ผมเจอข้อเด็ดแล้วเนาะ ข้อเด็ดอยู่ทางขวานะ เอาดิมา นายต้องไปช่วยเพื่อนนะมา ไหนเนี่ย โอเค มากด E มาก่อนนะ กด E หมุนมานะ หมุนครับ หมุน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  ไม่อยู่เฮ้ย โอเคผมเจอคนนี้ละ เลี้ยวมา โอ้โห ผิด ผิดด้านไปหน่อย เอ๋คนนี้มันไส้ไปกันส่วนตัว เอาคนนี้แหละ เฟิงหมินช่วยทันปะ โอ้โห ทันได้ไงวะเนี่ย แม่งเหลือจึงเดียว ดูดอะ ดูด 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 โอ้โห กองเลือดอย่างอื้อ แปลงร่างได้รอบเนี่ย ว้า รัวๆเลยฮะ แปลงร่าง เขาน่าจะไปอยู่เครื่องนั้นแหละ ไม่สิ วิ่งทางนี้แหละ ตามรอยไปเนาะ โอเคฮะ อีกคนนึงน่าจะอีกฝั่งของบ้านเล็ก ไล่ต่อยเนาะ ไหลเลยฮะ ตอนนี้ไหลกัน ไม่ว่ะ ไปช่วยวะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เบรก เบรกก่อน ไม่ทัน โอเคฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นขาแวบไหนแล้ววะน่ะ น่าจะเข้าบ้านเล็กไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไรฮะ ว่าแต่ นี่ไง ได้ยินเสียงแล้ว เปล่าวะ เจอแล้ว มีใครมาช่วยปะ ชวบนี่ <laughs> เกือบ มันเรียกเสียไหมปะโอ้มีมันเสียแล้วนี่หว่า แจกเลือดไปก่อนแจกเลือดไปก่อนตอนแรกว่าจะแขวนเสาในไม่น่าทันละน่าจะได้แค่เสานอก โอ้โหตอนนี้เครื่องเหลือสามแล้วตอนนี้ทุกคนน่าจะ ตกเฟสสองหมดแล้วเนาะ regroup อยู่ตรงนี้ปะเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยแหลกชิบหายตู้ปะวะ <laughs> คือไม่ใช่อะไรคือผมตะหงิดตะหงิดตรงที่ยังมันมันมีเลือดซึมมาจากตู้วะ <laughs> เฮ้ยตายแล้วเนาะแปลงร่างเลยฮะ เขาต้องออกอีกฝั่งเนาะเห็นปะ อีกคนอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยหลังเครื่อง อุ๊ยยูอิ ยูอิคิมุระ โอ้โหโดดหน้าต่างไปแล้ว โดดตามเลยดิ สวัสดีพี่ ตะบัดมาปฏิเออ แขวนไว้นี้ก่อนก็ได้ปล่อยเขาเล่นกันไปก่อน คือไม่ใช่หรอก มันจะมันจะหมดแล้วพุ่งไปก็ไม่ทันอยู่ดี โอ้ว่ะ regroup เพลินๆว่ะ จริงผมควรไปไล่เนี่ยอยากให้เขาฮิวกัน ถ้าอยากให้เกมจบไวๆเอาดิ อีไม่ถึง ดูแล้ว หยดเดียวเออ ว่าแต่ คอเด็ดอยู่ไหนนะ เฮ้ รีคนเพลินๆนะ อันแน่ คนนี้กุญแจจริงด้วยอะ ถ้าผมแขวนคนนี้แล้วไปหาคอเด็ดจะคุ้มไหมโอเคเจอแล้ว อยู่ในแมสนี้เนาะ เมื่อกี้เห็นรอยเท้าแถวเนี้ย เจ๊เพื่อน ไหนเนี่ย คือเขาอยู่แถวนี้แหละแต่จะอยู่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่งั้นก็ในตู้อะ ในตู้วะ ทำไมพวกนี้ชอบเข้าตู้จังเลยเนี่ย What the fuck โอเคเฟิงหมินอยู่ตรงเนินเนาะสวัสดีเพื่อน โหจะจูกับพี่อะ คือค้านอยู่ก็จูได้ <laughs> นิยามนี่ใช้ได้เนี่ย โอเคคือตอนนี้ผมว่าผมโชคดีตรงที่ผมเจอตีที่ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ก็ <laughs> โอเคแต้มตันว่ะสุดยอดเลยก็ จี จี ครับผม โอ้ว่ะตอนนี้แก๊สเฮเว่นเนี่ยด่านนี้มันค่อนข้างโล่งนะก็เล่นง่ายเราอีกแล้วเขาจะไปเกิดเครื่องไหนเนี่ยก็ค่อยๆเดินหาไปฮะ นี่ไงเจอแล้วบิว โอ้ในมือน่าถือกุญแจใช่ไหมเนี่ยชิบหาย มีคนอยู่ร้านแก๊สนะคนหนึ่ง ปั่นเพลินๆเลยว่ะ อยู่กันครบเลย สวัสดี มีเฟิงมินอยู่นี่คนหนึ่งอะ อีเกือบไม่ทัน โอ้โหตีทะลุหน้าต่างอะเท่ปะ <laughs> ไล่ต่อเลยฮะต้นเกมอยู่ นี่ไงเจอละ เจอบิว โอ้เขาเจ็ดสิบสองหลบผมอะ โคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยเชอริว เออหมดละเดี๋ยวหาย เดี๋ยวค่อยไปไล่เฟิงหมินหลังบ้านเนาะ โอเคครับบิวน่าจะไปดึงเพื่อนละ ต้องรีบอะ โอเคเฟิงหมินลุกขึ้นมาละ โอ้โหก็จะวนกันอยู่ในหน้าต่างนี่หรอวะ ดีบิว จะจุกเด็กอะ ไม่อะ อีง้างไม่ทัน ไม่ได้เฝ้านะเขามาจุกโซนนี้เองอะ ลืมไปผมมีป๊อปนี่หว่าไม่ได้กระทืบเครื่อง อะไรมันบุ้มบั่มบุ้มบั่มตรงหินนั้นวะเนี่ยหิวกันเลย <laughs> ตัวทะลุไม้เลยวะ เนี่ยแขวนคนนี้ก็น่าจะแปลงร่างได้ละเชอริวตกเฟสสองเฉยไม่มีใครช่วยฮะ โอเคแปลงร่างต่อเลย หวัดดีหวัดดีหวัดดี อีตายากสวน แล้วใครมาช่วยเนี่ย บิว เอ๋ อันนี้สะบัดหมอไปตีเนาะ เชอริวดึงแล้วฮะ ไหนเนี่ย นี่วะ เฟิงมินอยู่ข้างหลัง เอาวะจะวนแมสวะ ยิดเช่โดดสวน เอ๋ เชอริวตายแล้วคือเขาดึงเฟิงหมินไปเขาไม่มีแทงหลังแล้วผมจำเลยนะ <laughs> เมื่อกี้เฟิงหมินฮิวแถวเนี้ย น่าจะไปแล้วเฮ้เจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก็ปั่นมันเพลิน เก่งใจกันมั่งก็ได้นะ <laughs> กระทืบก่อน โหอันนี้ก็ปั่นแบบ ไม่บรรยาบรรยังแต่อันนี้ผมไม่ค่อยได้พุ่งตีเลยคือ จังหวะพุ่งตีมันน้อยมากอะ โอเคครับปั่นอยู่หลังซากรถเนาะเดี๋ยวพุ่งไป เติมเลือดกัน สวัสดีนี่ใครเนี่ยน่าจะคอเด็ด ไม่ใช่ว่ะไปละ น่าจะเครื่องนี้สวย อุ้ยไปโดน เออสะบัดเมาส์ตีแทบไม่ทัน ว่าแต่ กระกระทืบเครื่องก่อนนะ ข้อเด็ดไปไหนเนี่ยผมไม่เจอหน้าเจอตาเขาเลย ลงมาช่วยแล้วปะ โอเคลงไปช่วยละ เอ้ยหักมา เอ้ยไม่ใช่วะในตู้ <laughs> เขาวิ่งมาโดนไม้ผมเองนะเนี่ยไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยเกมนี้ก็เกมไวไป <laughs> หลุมอยู่ไหนเนี่ยเกิดทันไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้โห หลุมเกิดแบบ โคตรสุด ทำไมเล่นเซอร์ไม่เกิดอย่างนี้บ้างวะ <laughs> เฮียก็ จีจีผมรถไอติมมาละซื้อไอติมดีกว่า
死んでいる。